เราก็มาอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียนั่นเองนะครับ ใช่แล้วครับ
Three, two, one. And here we go!
ตัวแรกเลยนะครับก็คือตัว Paradym นะฮะแล้วเราก็ได้เห็นมันแบบ พี่ๆเพื่อนๆอยากเห็นคอนเทนต์แบบไหนที่ทั้งเกี่ยวและไม่เกี่ยวกับกอล์ฟอะไรบ้างคำตอบของใครโดนใจลุ้นรับรางวัลเลยนะครับ เสื้อโปโลและหมวกแก๊ปจาก Callaway Paradym ไปเลยนะครับ สวัสดีครับผมอาจารย์คริสครับ Mission to the Pros by Ajarnchris ใน Mission to the Pro วันนี้เนี่ยนะครับ by อาจารย์คริสเราก็มาอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียนั่นเองนะครับ ใช่แล้วครับ ถูกต้องแล้วครับ อินโดนีเซียหรืออินโดนีเซียจาการ์ตานั่นนะครับ เพราะวันนี้เรามาที่นี่แหละครับ เป็นงาน Callaway นะครับ ซึ่งก็เป็นผู้สนับสนุนใจดีของเราและเป็นไม้ที่ผมตีอยู่ตอนนี้นะครับ เป็น Callaway Golf Clubs นะครับเขามีงานอะไรครับ Welcome Callaway Golf นะครับ Southeast Asia Lunch สองพันยี่สิบสาม เป็นงานเลี้ยงอาหารกลางวัน จะบ้าเหรอจ๊ะตัวเธอมีตัว A ด้วยเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ lunch นะครับ มันต้องเป็นสระอก็คือ launch นั่นเองนะครับ ซึ่งในวงการจรวดเนี่ยนะครับ
Houston, we have a problem.
ก็คือการยิงจรวดขึ้นฟ้านะไปถามพวกนาซากันได้นะครับ แต่สำหรับวงการธุรกิจแล้ว launch นะครับก็คือการเปิดตัวสินค้านั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเป็นการเปิดตัวสินค้านะตัวใหม่ของ Callaway นะครับ แล้วก็ข้างในมี press conference ก็คือเป็นงานแถลงข่าวเนี่ยนะครับ ผมที่กำลังเกิดขึ้น เพราะในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ Callaway ก็กำลังจะออกเลยนะฮะเขาเรียกว่าสินค้ารุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ the latest model นะครับ ซึ่งชื่อว่า Paradym นั่นเองนะครับ ซึ่งก็บอกนะครับว่า Paradym ปีนี้นะครับจะเป็นการเปลี่ยนมุมมองวิธีคิดรูปแบบของไม้กอล์ฟกับการเล่นกอล์ฟเลยทีเดียว โอ้โห มันจะยิ่งใหญ่แล้วก็แตกต่างขนาดนั้นหรือเปล่า วันนี้นะครับเราต้องไปดูนะครับ เพราะว่าเราอยู่ที่สนามกอล์ฟสุวรรณานะครับและที่สุวรรณภูมินะครับสุวรรณาที่จาการ์ตาเองครับ ซึ่งสนามกอล์ฟอยู่ตรงนี้ปะเราเข้าไปทดลองเนี่ยนะครับไม้กอล์ฟนะฮะ Paradym ในสนามกอล์ฟดีกว่านะครับที่สนามกอล์ฟสุวรรณากอล์ฟคอร์ส อ๋อ
Okay.
จะเห็นได้นะครับว่า Paradym เนี่ยนะครับผมนะฮะก็เป็น the latest model ก็คือรุ่นใหม่ล่าสุดเลยเนี่ยนะครับของทางผลิตภัณฑ์ไม้กอล์ฟ Callaway เนี่ยเขาสะกดด้วยตัว Y นั่นเองนะครับที่จริงอยากจะบอกนะครับว่าใจเย็นนะครับสำหรับพวกคอภาษาอังกฤษทั้งหลายอาจจะบอกว่า it's a typo typo ก็แปลว่าเป็นการพิมพ์ผิด it's a misspelling นะครับที่จริงแล้วนะครับเขาก็ตั้งใจแหละครับผมนะฮะเพราะว่า Paradym เนี่ยนะครับมันก็มาจาก P A R A D I G M Paradigm แปลว่าอะไรแปลว่ามุมมองแปลว่าวิธีคิดหรือพูดง่ายถ้าภาษาง่ายๆคือ mindset นั่นเองนะครับในวงการจิตวิทยาเชิงบวกนั่นนะครับหรือว่าพวก mindset coaching ที่ผมก็ทำอยู่ด้วยนะครับเขาจะเรียกว่า paradigm shift คือเมื่อไหร่ที่เรามีการเปลี่ยนมุมมองปรับความคิดปรับความรู้อะไรบางอย่างเราจะเห็นโลกในมุมมองใหม่เข้าใจอะไรนะฮะหลายๆอย่างในมุมมองที่แตกต่างกันทำให้เราเกิดความคิดและก็ประสบความสำเร็จและความสุขได้มากขึ้นที่จริงถ้าเราย้อนกลับไปดูนะครับไหนๆก็สอนภาษาอังกฤษด้วยนะครับรุ่นของนะฮะไม้กอล์ฟ Callaway เนี่ยก็จะมีหลายชื่อนะครับที่เราจะอาจจะคุ้นหูกันอย่างเช่น Apex นะครับหรือ Apex ก็จะแปลว่าจุดสุดยอด ถ้าจุดสุดยอดอาจจะเสียวไปหน่อยนะครับจะเป็นจุดสูงสุดนะฮะของอะไรบางอย่างอ่านะครับต่อไปนะครับที่เราจะคุ้นเคยนะครับก็จะเป็นอะไร Big Bertha ไหม Big Bertha ก็จะเป็นพวกปืนใหญ่นะครับจากพวกกองทัพเยอรมันในอดีตเนี่ยนะครับอันนี้ต่อไปนะครับ Epic หรือที่จริงภาษาอังกฤษคือ Epic แปลว่ามหากาพย์ที่ยิ่งใหญ่ ต่อไปนะฮะอ่า Rogue ไหมปีที่แล้ว so Rogue เป็นพวกแหกโค้งแหวกแนวทำไม่ตามกฎกติกามารยาทพูดง่ายคือแบบไม่ทำตามกฎเขาก็คือแรงไม่เกรงใจใครนั่นนะครับ คล้ายๆกับคำว่า Maverick ในปี สองพันยี่สิบ นะครับก็จะแปลว่าคนที่อยากจะทำตัวที่แตกต่างกว่าชาวบ้านหรือไม่เหมือนใครอย่างเช่นนี่ฮะ Top Gun ไงจำได้ไหมทอมครูซ Maverick Maverick ก็คืออะไรครับเป็นคนเก่งแต่ทำอะไรที่แหวกแนวไม่เหมือนชาวบ้านก็เราจะไปดูนะครับข้างในนะว่า ไม้กอล์ฟ Paradym เนี่ยนะครับเป็นการเปลี่ยนมุมมองหรือเปลี่ยนวิธีคิดของอุปกรณ์กอล์ฟกันมากน้อยแค่ไหนครับผมโอ้โหแต่แค่เห็นสีเนี่ยนะครับก็เสียวแล้วนะครับผมเสียวอยากจะตีมากเลยครับผมแม่ ไม่แน่ใจว่าจะได้ติดไม้ติดมือกลับไปเมืองไทยสักอันหนึ่งหรือเปล่าครับสาธุขอเถิด
Good positions. We are about to reveal the Callaway Golf newest line of products. Let's do the countdown. Five, four, three, two, And one! And here we go! Now, the Callaway Paradym is officially launched!
เอาละครับก็มีการเปิดตัวบนเวทีไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราเห็นไม้อยู่ไกลๆยังไม่ได้เห็นของแท้เขาเรียกว่ายังไม่ได้เห็นตัวจริงแบบ in the flesh flesh ไม่ใช่สดนะมันตลาดสด นี่มันไม้กอล์ฟนะฮะ in the flesh flesh แปลว่าเนื้อสด แต่ in the flesh แปลว่าแบบของแบบตัวเป็นๆนะฮะดังนั้นเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะได้เห็นนะครับ the new Paradym in the flesh เราทำของเขาพังนะครับ ไม่ใช่นะครับล้อเล่นนะครับผม แต่ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับเขาก็เนี่ยฮะมีการนะเขาเรียกว่าแหกนะฮะแม่แหก แต่เขาก็มีการแยกไม้นะครับ หรือแยกหัวไม้ให้เราดูนะชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ซึ่งจะเห็นได้นะครับ อันนี้ก็คือ carbon crown carbon crown ก็คือนะก็คือตัวเปลือกของมันนะฮะที่เป็นทำมาจากคาร์บอนที่แบบเบามากนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น forged titanium face นะครับนี่อยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็จะเห็นได้นะครับว่าเป็น signature ของ Callaway นะครับ ก็จะเป็นสมัยก่อนก็เรียกเป็น jailbreak นะฮะเป็นเป็นคู่ แต่ตอนนี้เขาใช้เป็น bat wing เป็นปีกค้างคาวเนี่ยนะครับ แล้วก็ข้างหลังนั่นนะฮะ ก็จะมีพวกนะที่เป็นตัว weight นะฮะที่สามารถที่จะปรับได้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นของ Fairway Wood นี่นะฮะนะฮะก็ Carbon Crown ก็เหมือนกันเป็นเหมือนมงกุฎอ่ะนี่ตืดเข้าไป แล้วนี่ก็คือ Club Face นะฮะนี่นะฮะตืดเข้าไปนี่นะฮะนี่ก็คือตัว Hybrid นะฮะ Hybrid นั้นก็ต้องใช้น้ำหนักหน่อยก็จะไม่ได้เป็น carbon crown ก็เป็นไทเทเนียมทั้งทั้งหัว และนี่ก็คือใบเหล็ก the irons นะครับนี่นี่ก็คือเป็นหัวของมันนะฮะ และนี่ก็คือ face นะครับ ก็เขาก็จะมาแปะ อันนี้ก็นะฮะเป็นหน้าของมันหน้าเหล็กป๊าบใส่เข้าไป แล้วก็ติดไอ้พวกนี้ข้างหลังปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดแล้วก็จะได้นะฮะเหล็ก ซึ่งผลิตภัณฑ์อยู่ข้างหลังนี้แล้วครับ ในตอนต่อไปเนี่ยนะครับ เราจะพาคุณผู้ชมไปดูผลิตภัณฑ์ไม้กอล์ฟ Callaway Paradym ทุกตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Driver Fairway Wood Hybrid และเหล็กนั่นเองเนี่ยนะครับ ไปดูกันนะครับว่าไม้จะหน้าตาเป็นอย่างไรจะสวยแค่ไหน และจะตีไกลแบบไหนเนี่ยนะครับ โอ้โหยผมเนี่ยนะครับรอไม่ไหวละ อย่าลืมไปติดตามกันต่อนะครับ คำถามร่วมสนุกชิงรางวัลจากผลิตภัณฑ์ Callaway คือ พี่ๆเพื่อนๆอยากเห็นคอนเทนต์แบบไหนที่ทั้งเกี่ยวและไม่เกี่ยวกับกอล์ฟอะไรบ้างคำตอบของใครโดนใจและเข้ามากดไลค์กดติดตามและกดแชร์แบบสาธารณะด้วยนะจ๊ะ ทั้งเพจ Facebook หรือช่อง YouTube ของเรา ลุ้นรับรางวัลเลยนะครับ เสื้อโปโลและหมวกแก๊ปจาก Callaway Paradym ไปเลยนะครับสำหรับพี่น้องใน Facebook หนึ่ง ชุด และพี่น้องใน YouTube อีก หนึ่ง ชุด แล้วก็อย่าลืมมาติดตาม Mission to the Pros by อาจารย์คริสด้วยนะครับ Mission to the Pros by Ajarnchris Presented by Transview Golf and Leonian. ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องใหม่ของผม Mission to the Pros รายการ Variety Golf ที่ทั้งคนตีกอล์ฟและไม่ได้ตีกอล์ฟสามารถดูได้ทางช่อง YouTube และเพจ Facebook น้องใหม่ของเราด้วยนะจ๊ะ พี่น้องท่านไหนเข้ามารับชมมีสิทธิ์รับรางวัลประจำสัปดาห์ รวมถึงรางวัลใหญ่ประจำเดือนด้วยนะครับ ฝากผลงานใหม่ของผมไปอยู่ในใจพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับผม